ตาย โอเค reload ว่าไงครับเพื่อนเบิดไปก่อนเลยหนึ่งลูก ยิงกดไปตายตัวครับไงนี่คือเกม200 บาทนะทุกคน โอ้โหบอกเลยว่ายิงเดือดยิงมัน สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza กันอีกแล้ววันนี้ทางกันในเกม World War 3 ครับก็หากันไม่นานนะครับผมซึ่งนี้ก็ช่วงนี้ก็กลับมาเล่นแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมบอกเลยว่าเอามาสู้กับ Battlefield 2042 ได้ดีเลยนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยนะเอาแบบความ <laughs> ที่มาชนะแน่นอนคือราคาครับราคาถูกกว่าแน่นอนครับเกมนี้ราคาที่ประมาณ239 บาทนะครับใน Steam นะครับหรือว่าจะซื้อผ่านทางหน้าเว็บก็ได้นะครับผมและเกมนี้ก็เป็นเกมแนวสไตล์เดียวกับ Battlefield แหละนะครับก็คือมีการแบบเล่น ไล่ยิงกันเป็นแบบมี Conquest มี Team Deathmatch ซึ่งตอนนี้มีแค่ 2 โหมดนะครับนะตอนที่ผมอัดเนี่ย World War 3 เนาะซึ่งในส่วนของเกม World War 3 เนี่ยหลายๆคนนะในส่วนของต่างประเทศเนี่ยก็บอกกันว่าคือเกมนี้มันเป็นเกมที่ทำมาเพื่อฆ่า Battlefield นะครับผมซึ่งโดยส่วนตัว ถือว่าสู้ได้เลยนะครับผมโอเคก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันและคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับผม ไปครับลุยก็อย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมด 2 โหมดให้เล่นด้วยกันนะครับเป็น Tactical Ops กับ Team Deathmatch นั่นเองซึ่งจริงๆข้อเสียที่ผมเห็นตอนนี้หลักๆชัดๆเลยนะก็คือเรื่องเซิร์ฟครับเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเอเชียยังไม่มีแต่โดยส่วนตัวคิดว่าอาจจะ lag นะครับแต่ว่ายังพอเล่นได้นะครับเหมือน ping ประมาณสัก130 150 ประมาณนั้นนะครับผมโอเคไปลุยในเกมกันดีกว่าครับผมบอกเลยว่ามันจริงเกมนี้ผมบอกเลย Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากและตอนนี้นะครับทาง Codashop นะครับมีโปรโมชั่นเด็ดส่งท้ายปีครับเพียงเติมเกมหรือใช้จ่ายที่ Codashop ทุกๆ150 บาทครับจะได้รับ1สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเติมเกม 1,500 บาทนะครับจำนวน 30 รางวัลด้วยกันครับและถ้าหากเป็นเกม Valorant หรือ Cpito นะครับจะได้รับเพิ่ม1 Robinhood Code นะครับต่อ1อีเมลลดค่าอาหารไปอีก50 บาทครับผมโดยโปรดีๆมีจำนวนจำกัดนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่31 ธันวาคมนี้นะครับผมอย่าลืมไปจัดกันนะครับหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ มาครับผมโอเคลุยกันในเกมดีกว่าซึ่งจริงวันนี้บอกเลยว่าหลักๆคือมาฝอยครับมาโชว์ <laughs> มาเรียกว่ามาพูดว่าเกมนี้มีอะไรดีบ้างนะครับซึ่งหลักๆข้อแรกนะผมว่าหลายๆคนน่าจะเห็นกันในส่วนของการแต่งปืนที่เกมนี้สามารถแต่งปืนได้ค่อนข้างแบบเยอะมากนะครับแม้ว่าต้องใช้เวลาเก็บเวลหน่อยแต่ว่า คือมันมีระบบแต่งปืนที่ดีมากๆนะครับผมว่าใครที่ชอบเล่นแบบเกี่ยวกับการแต่งปืนนะครับเกมที่แบบเน้นแต่งปืนเยอะๆเนี่ยผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะแล้วก็ movement นะครับที่มีความคล่องตัวพอสมควรนะ คือเกมไม่ได้ movement กันช้ามากอะแล้วก็การยิงคือแป๊บเดียวตายนะครับ หามุมยิงดีๆกันนี่คือแป๊บเดียวคือตายเลยอ้าวแล้วตายไปแล้วศพแรกครับผม <laughs> โอเคนะครับซึ่งวันนี้เล่นเป็นในส่วนของโหมด Conquest ก่อนนะครับ โดยก็จะมีจุดให้เล่นหลายจุดซึ่งจุดในเกมนี้ก็จะ feeling คล้ายๆ Battlefield ที่แบบว่า แบบ2จุดยึดก็จะบวกแต้มเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้จุด A มี A1 A2 B1 B2 C1 C2 อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ แต้มนะครับทางขวาเห็นไหมฮะจะเป็นแต้มในส่วนของการเรียกแบบ อุปกรณ์เสริมนะถ้านึกไม่ออกก็จะคล้ายๆ Call of Duty นะครับผมว่าเกมนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเอารวมความสนุกของหลายๆเกมมาไว้ในเกมเดียวนะครับผมและในราคา239 บาทนะครับผม <laughs> ซึ่งบอกไว้ก่อนครับไม่ได้จ้างนะครับวันนี้มาอวยด้วยตัวเองครับเพราะว่าสนุกมากจริง โอ้ my god รถศัตรู มีคนมาเหรอครับเพื่อน ไหนใครมา ยิงก่อนเลยครับตายครับโอ้โอ้ใจเย็นโอ้เอา <laughs> เดินเข้ามาลูกซองกินครับผม โอเคเกิดมากับเพื่อนครับ เหมือนมีเสียงคนเลย เสียงคนอยู่ข้างบนปะ ตายครับเหมือนมีคนนะ reload ตายโอเค reload ว่าไงครับเพื่อนเบิดไปก่อนเลยหนึ่งลูก ยิงกดไปตายตัวครับไงนี่คือเกม200 บาทนะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ายิงเดือดยิงมันอันนี้ยึดจุดไปก่อนครับ แล้วก็ในส่วนของยานะเกมนี้ไม่ใช่ว่ายืนนิ่งๆแล้วยาขึ้นนะฮะ โอ้ไม่ค่อยแซวเลยว่าเกมอะไรนะครับผม เกมนี้ถ้าเกิดอยากได้ยานะครับเราต้องเก็บเอาเองนะฮะ มีให้เยอะเหมือนกันครับยากระสุนอะไรต่างๆนะครับและเกมนี้ QE ได้นะครับพลิกซ้ายพลิกขวาได้เนาะ <laughs> โอเค ตายครับ ยิงกันตายง่ายด้วยนะ แต่เพื่อนเราตายกันแบบ เยอะมาก ยิงเคาะก่อนครับยิงเคาะ โดนกรอบว่าเมื่อกี้โอเค เอาปืนคนอื่นมาครับเพราะว่ากระสุนเราหมดละ ได้ไหมเพื่อน ผมยังไปไหนต่อไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีใครมายึดจุดฝั่งนี้เลยขับยานผ่านหน้ากันบ้างดีกว่า บึ้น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 โอ้โหข้างหน้าอยู่เยอะมากเลยอะ มีรถด้วยมีรถด้วยโอ้ยลงก่อน อ้อมมาฮะ อ้อมหลังมาอ้อมหลังมาอยู่ไหนเพื่อน นี่กันล่ะ เนียนเลยเนียนเลยโดนอ้อมเนี่ยโดนอ้อมเลย ไปครับเราจะเอา A1 กันดีกว่าบอกเลยว่าช่วงนี้ก็กลับมาติดแล้วนะฮะ <laughs> คือมันอาจจะมีเรื่องเซิร์ฟอย่างเดียวแหละเรื่องอื่นไม่ค่อยมีอะไรครับ reload เคลียร์ไหม เหมือนจะเคลียร์นะ โอเคผมจะเรียกฮอได้แล้วนะ ตายครับ สวยอยู่ครับ อันนี้ก็เริ่มเล่นเซียนขึ้นนะตอนนี้เกมก็คืออัปเดตเรื่อยๆนะ ก็ยังแบบเรียกได้ว่าให้แบบ มีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมเล่นแล้วว่ามันสนุกอ่ะ <laughs> มันสนุกกว่า Battlefield อ่ะแค่นั้นเอง <laughs> ตอนเนี้ย อีกหนึ่งกระบอกที่ผมชอบครับนี่เลย แต่ว่ายังมีเกมนี้ก็ยังมีบั๊กนิดหน่อยนะผมว่ามันก็ยังไม่ 100% น่ะ ก็พอเข้าใจได้ครับก็เกมมันยังมันเหมือนแบบ Early Access อยู่เนาะตอนนี้ โอเคครับผม นี่ใครยิงมาวะ เอ้า นี่เอานี่ศัตรูเหรอเนี่ยเอ้า วัด แล้วก็ว่าใครยิงมา <laughs> ข้างหน้ามีคนครับ โอ้มันยิง RPG ใส่ มาเวอร์รอเลยครับ สลับปืน โอ๊ยอ้าวไอ้นี่เพื่อนบัง <laughs> มันนึกว่าไม่ใช่ศัตรูเกิดกันที่รถอีกแล้วไป บึ้นๆกันดีกว่าส่วนเรื่องระบบรถนะผมว่ามันก็ยัง ผมว่ารถมันอาจจะดูแบบ หนักๆไปหน่อยหนักเกินไปก็ หนักเกินไปยังไงเรียกไม่ถูกอ่ะคือรถมันก็ทรงตัวง่ายครับขับง่ายมาก นะผมว่าระบบขับรถภาคนี้เกมนี้ค่อนข้างขับง่ายเลยครับ ถือว่าง่ายเลยล่ะนะโอ้โหที่ฝั่งนู้นยึดไม่ได้เลยวะเนี่ย โอ้โหนี่เหลือ A จุดเดียวแล้วนะ ทีมเราโหดจัดเลยนะ ประตูเพียบเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆตาย โอ้ my god สวย กดค้างไปรีโหลด ว่าไงครับ สุดหมดแล้ว ดูเดือดดีว่ะผมต้องวิ่งใส่ว่ะผมต้องวิ่งใส่ สวัสดีครับอุ๊ย เอ้า เดินเพื่อนระเบิดใส่ผม <laughs> วิ่งไปข้างหน้าอุ้ยระเบิดศัตรูลงนี่ว่ะ อ๋อหมูนี้โอ้ยเพื่อนตายอ่ะอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ย โอเค กดยิงไปก่อนฮะเนี่ยเสียงหายครับเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยังมีบั๊กอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็แก้ครับ นี่ผมยิงอยู่นะทุกคนนะ <laughs> เปลี่ยนปืนบ่อยๆก็จะมีเสียงบั๊กไงครับหลายครั้งเหมือนกัน โอเคโหเยอะมาก เยอะมากเลยเพื่อนเอาไปเลย โอ้อ้อมหลังดีกว่าผมว่างี้ต้องอ้อมหลังครับ อ้อมหลังดีกว่าครับ สวัสดีครับเพื่อน เก็บหมดวะล่ะโอ้โหอ้าวระเบิดอ้าว ระเบิดใครวะอุตส่าห์เข้ามายิงแทบตาย แต่ที่บอกครับปิงก็จะมีผลพอสมควรนะแต่ว่า ก็ยังเล่นได้อะมันก็มีผลแหละแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีปิงแล้วเล่นไม่ได้เลยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อุ้ย อัดไปดิครับหนึ่งนัดเต็มเต็ม โอ้ยผมเนี่ยก็เต็มเต็มเหมือนกันฮะ โอเคมี RPG อยู่ โดนไปหนึ่งนัดครับแล้วผมก็ตาย A1 โดนแล้วครับ A2 เพื่อนเราก็ยัง พยายามจะยึดให้ได้นะ มันก็ยากอยู่อะ ต้องถังอยู่ข้างหน้าเราปะ มีคนนี่ไงก็ว่าได้ยินเสียงคนอยู่ reload เราถือ SMG มาครับน่าจะเข้าได้ง่ายอยู่อุ๊ยเพื่อนเราเอง โอเค มองฝั่งนี้ได้อยู่ ซึ่งจริงเกมนี้ก็เรียกว่ามีจุดให้เล่นค่อนข้างเยอะมากครับ ผมควรเรียกฮอมาดูไหมผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็นผมเล่นฮอนะ ซึ่งเกมนี้ก็สามารถจัดแต่งอุปกรณ์ได้นะครับจะเล่นรถถังจะเล่นฮอจะเล่นรถอะไรระเบิดโอ้ต่างๆคือมีเยอะครับ คือผมก็ยังปลดไม่หมดนะตอนนี้ ยึดเรียบร้อยครับแล้วตอนขับฮอนี่เราต้องเอาตัวไปแอบด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะ กำลังขับอยู่คือตายเลยนะครับเพราะผมเคยลองมาแล้วมาครับ เรียกเฮลิคอปเตอร์มาแล้วครับผม ซึ่งเฮลิคอปเตอร์เกมนี้เราไม่ต้องขับนะฮะเป็นคนขับเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับนะครับผม ซึ่งผมชนไปละทีหนึ่ง โอ้ยมีสัญญาณแจมครับ นี่ครับมองหาคนกันดีกว่าฮะ โอ้โหมีคนสแกนให้ด้วย โอเคกดนี้ได้ด้วยนะฮะโอเค สแกนเหรอ ก็ยิงไปเลยดิครับ ก็ยิงไปเลยดิครับรออะไรครับ โอ้ใจเย็นใจเย็น อ้าวตายไม่เป็นไรครับตายก็ตายไปมีได้คิวนึงด้วยผมขับไปคือศัตรูเยอะมากครับคือฮอเกมนี้ก็คือโดนยิงคือเอาปืนกลธรรมดายิงก็มี damage นะครับไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องแบบต้องเป็นปืนล็อกเป้าหรืออะไรแบบนั้นนะครับผม ก็ถือว่าจัดการง่ายมีคนยิงมาฮะ ยิงก่อนแท้ๆไม่ตาย โอเคผมเกิดบนรถครับตอนนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นรถจุดเกิดนะครับผม <laughs> เป็นรถ spawn ก็คือสามารถเกิดบนรถได้นะครับผมโอเค ว่าไงเพื่อนๆ เสียงปืนหายแล้วโอ้ my god นะก็ยังเป็นบั๊กนะก็เกมมันยัง early access นะแต่โดยส่วนตัวโอ้ย คือบั๊กยังไงแต่ผมว่าผมเล่นได้อะ <laughs> คืออาจจะมีบั๊กให้เห็นบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า บั๊กจนแบบเล่นไม่ได้อะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ดีกว่า โอ้อะไรวะเนี่ยใน A1 มีเหรอ อุ้ยระเบิด มีคนยิงมา มีเปล่าเคลียร์โอ้มีคนยิงมา โอ้ดูเดือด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 โอ้เพื่อนอ๋อจรวดลงนี่ว่า ฝั่งไหนยิงมา ตายครับ ไงยิงแบบไร้เสียง <laughs> ยิงรถมัน รถนี้ก็เป็นรถที่ค่อนข้างเกรียนนะถ้าเกิดแต่ว่าโดนถล่มยิงนี่คือแป๊บเดียวพังนะ เราดันได้ไหมเพื่อน กดไปก่อนนะตายไหมตายครับสวย เยี่ยมครับ ผมโยนนี่มาก่อนวางไว้ก่อนกับดักครับ นอนก่อนอ๋อมีคนอยู่ทางซ้ายครับผมเห็นอยู่ ตายครับไงล่ะ โอเค เห็นแล้วครับเมื่อกี้มองยิงไม่ทัน 23 ตัวถือว่าโอเคนะ มันจะโอเคกว่านี้ครับถ้าเสียงมันมาครบ <laughs> นะเดี๋ยวเสร็จครับ เรียกของมาลงได้ลงไหนดีครับ ลงนี่ละกัน จะมีคนเหรอวะคือมีแหละแต่ว่า มีไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่ามัน ไอ้นี่ได้ แต่ก็โดนอยู่นะ เคลียร์แล้วเหรอ โอเคตายแล้วนะ เหมือนขึ้น damage โดนนะแต่ไม่รู้โดนหรือเปล่าเนี่ยโดนเพื่อนครับ <laughs> วิ่งเข้า B1 ฮึบสไลด์ได้นี่จ๊ะ โอเคแล้วตอนสไลด์นี่คือยิงไม่ได้นะครับ คือกว่าจะยิงได้คือต้องลุกขึ้นมาก่อนนะ reload น่าจะชนะแล้วมั้งดูจากแต้มนะ 4,500 ต่อ 1,400 เลยนะ โอ้รถช่างยิงอัดไปเลยหนึ่งลูก รถถังไม่ว่าข้างหน้ามีคน สวยครับ reload เอาหนึ่งเดี๋ยววางนี้ก่อนมันต้องมาอีกแหละ เอาแล้วพี่ขับผ่านไปเลย <laughs> โอเค ไม่โดนอีก แย่เลยครับมุมนี้ แปลเอหนึ่งเหมือนมีคนยิงมาจากซ้ายแต่ผมยิงขวาให้ตายก่อนครับ ข้างหน้ามีคน โอ้โหบอกเลยว่ายิงแบบไร้เสียงอุ้ยโดนด้วยว่ะโดนแล้วก็ไม่รู้ โอเคให้มันเข้าข้างในมันเข้าข้างใน 4,800 แล้วอ่ะจะชนะแล้วโอ้ยเพื่อนรถทางรถทางรถทาง สแกนหน่อยแล้วกัน อ่ะ สแกนให้ครับเพื่อนโอ้โหดูศัตรูในแมปดิครับโคตรสุดเยอะ อยู่ข้างในกันเพียบแน่นอนสภาพนี้ระเบิดไปก่อนหนึ่งลูก ระเบิดไปก่อนหนึ่งลูก ระเบิดเด้งด้วย โอเคฮะ อุ๊ดอ้าว มันวางกับระเบิดไว้ แล้วมันก็ตายกันหมด ทีมเรามายิงฉลองกันแล้วอ่ะคือแบบชนะแล้วเว้ย <laughs> และก็ชนะจริงๆครับผม ว้าวคะแนนค่อนข้างห่างนะ ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าเล่นเกมนี้ได้ค่อนข้างชินขึ้นเยอะ ไม่เจอกับคลิปแรกๆนะ <laughs> โอเคผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม World War 3 นะครับผมก็เรียกว่ามาเล่นให้ดูกันก็ อาจจะเรียกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับผมคือผมอย่างที่ผมบอกครับเกมมันก็ยังไม่เต็ม 100% นะครับแต่ผมว่าโดยส่วนตัวคิดว่าอาจจะดีกว่า Battlefield 2042 อีกนะครับผมซึ่งราคาก็ถูกกว่านะครับแม้ว่า Battlefield 2042 อาจจะลดราคาไปแล้วรอบนึงที่ลดไปถ้าซื้อโดยที่แบบผ่านในส่วนของแบบลดเยอะที่สุดคือประมาณ700 บาทนะฮะแต่เกมนี้200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึง250ด้วยนะครับผมก็ เรียกว่าเอาเป็นไว้ให้ดูเพื่อตัดสินใจนะครับในการซื้อนะครับเพราะว่าบั๊กมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ผมว่า พอรับได้นะครับผมก็อาจจะเล่นยากแหละแต่ก็พอรับได้อยู่นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมใครซื้อมาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ